วันที่สองนะครับ วันนี้วันที่สองของน้ำท่วม ในตัวอำเภอเกษตรสมบูรณ์ครับ โอ้รถวิ่งกันสนั่นหวั่นไหวเลย ครับน้ำกระแทกแรงมากครับ น้ำกระแทกเข้าบ้าน ขยะฟูฟ่องเลย ขยะลอยครับผม ครับ ขยะฟูฟ่องเลยครับ ขยะขยะลอย รถวิ่งทีกระแทกทีครับ รถวิ่งทีกระแทกทีครับ ขยะลอยแล้วครับ ขยะลอยแล้ว น้ำแรงมากครับ น้ำแรงมาก โอ้รถคันนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว